แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะธนาคารออมสินนี่ก็ไวนะ
คืออย่างที่บอกว่าเวลาเขาปรับนโยบายดอกเบี้ยเนี่ยนะคะ มันจะมีผลทั้งดอกเบี้ยเงินฝาก
ครับ
และดอกเบี้ยเงินกู้
ขึ้นมาทั้งสองขาเลย
การปรับขึ้นนโยบายดอกเบี้ยแบบนี้เนี่ยเพื่อลดความร้อนแรงของเศรษฐกิจ
ฮะ
แล้วก็การที่ธนาคารปรับขึ้นดอกเบี้ยเงินฝาก มันก็จะทำให้คนพิจารณาและเอ๊ะ ฉันย้ายเงินจากการลงทุนในพวกสินทรัพย์เสี่ยงมาอยู่ที่ธนาคารฝากเงินดีกว่า
ได้ผลตอบแทนสูงขึ้น
ได้ผลตอบแทนที่ดีขึ้นนะคะแต่อาจจะไม่ได้โอ้ไม่ได้หวือหวาไม่ได้มากก็แล้วแต่ว่าคนบางส่วนอาจจะพิจารณาในเรื่องนี้ด้วยนะคะธนาคารออมสินรวดเร็วมากนะคะเป็นธนาคารของรัฐที่รวดเร็วมากกับนโยบาย
ออมสินยุคใหม่แล้ว
อันนี้ นะคะธนาคารออมสินปรับขึ้นดอกเบี้ยเงินฝาก
ครับ
เรียบร้อยแล้วนะคะจากปกติดอกเบี้ยเงินฝากอยู่ที่ ตอนนี้เนี่ยทางธนาคารออมสินนะคะเขาบอกว่าจากนโยบายการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายจากทางกนง.นะคะทำให้ทางธนาคารออมสินก็เลยมีการปรับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำค่ะเขาจะมีเงินฝากประจำ3 เดือน 6 เดือนก็จะปรับขึ้นเป็น
ครับ
0.15% เงินฝากประจำ12 เดือนจะปรับขึ้น 0.2% และเงินฝากประจำ24 เดือนและ36 เดือนจะปรับขึ้น 0.3% ซึ่งก็จะช่วยส่งเสริมการออมและให้ประชาชนจะได้มีกำลังซื้อเพิ่มมากขึ้นนะคะในช่วงที่กำลังซื้อเริ่มจะกลับมาเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวกลับมานะคะ
ครับส่วนลูกค้าสินเชื่อเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะอย่างที่บอกไปธนาคารเขาจะมีมาตรการช่วยเหลือโดยจะยังตรึงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ขั้นต่ำเอาไว้ให้นานที่สุดนะครับ
ค่ะ